สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้เราพบกันใน อี พี ที่สามนะคะ บทที่สี่คิดอย่างไรวาดอย่างนั้นนะคะเราเรียนกันไปสองชั่วโมงแล้ว ครั้งนี้ครูก็ไม่ได้สอนเพิ่มเติมนะคะครั้งนี้เรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะว่า นักเรียนได้ทำกันบ้างแล้วหรือยังถ้าทำแล้วนักเรียนลองตรวจดูนะคะว่า ถูกไหม นะ วันนี้เรามาทำแบบทดสอบนะคะนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมานะคะหนังสือแบบ เรียนศิลปะนะคะ นักเรียนดูหนังสือหน้าแปดสิบเก้า นักเรียนดูมีแบบฝึกหัดหน้าแปดสิบเก้านะคะมีสิบข้อเรามาทำพร้อมกันไปเลยนะคะนักเรียนคนไหนทำแล้วก็ตรวจดูนะคะว่าถูกหรือเปล่านะคะถ้าไม่ถูกนักเรียนก็ วงข้อที่ถูกนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนส่งมาใน Classroom เลยนะ ส่งใน Classroom เลยรหัส Classroom ครูส่งให้ทุกครั้งเลยนะคะ ส่งมาใน Classroom นะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะข้อหนึ่งนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาททับตัวอักษร หน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะนักเรียนดูนะคะ ข้อหนึ่งภาพวาดดีกว่าภาพถ่ายอย่างไรครูเคยสอนไปแล้วนะคะ ภาพวาดดีกว่าอย่างไรภาพวาดนี่เราสามารถจะแต่งเติม แต่งเติมเพิ่มสีได้มากกว่าภาพถ่ายนะคะภาพถ่ายเราถ่ายมาอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นเราจะไม่สามารถจะเพิ่มเติมอะไรได้นะคะ เราสามารถจะแต่งเติมเส้นและสีได้มากกว่านะคะ ข้ออะไรคะข้ององูนะคะถูกนะคะ นักเรียนดูเขาบอกว่า ว่าภาพวาดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความสมจริงชัดเจนเท่ากับภาพถ่ายก็จริงนะแต่สามารถเราแต่งเติมภาพได้นะคะ มาดูข้อสองนะคะ ข้อสองภาพวาดนี้แสดงความรู้สึกอย่างไร ดูหน้าของเด็กนะคะว่าแสดงความรู้สึกอย่างไร มีความสุขไหมสนุกสนานไหมเศร้าซึมไหมหรือว่าดีใจ นะ นักเรียนดูหน้านะหน้าเขาเนี่ยปากเป็นไงงุ้มลงมาเลยเห็นไหม นักเรียนลองคิดสิว่าเขามีความรู้สึกอย่างไร เขาเศร้านะคะ หน้าเขาเศร้า เศร้าซึมนะคะ เขามีความรู้สึกเศร้าซึมถ้าเกิดว่ามีความสุขจะหัวเราะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มาดูข้อสามนะคะ ข้อใดควรปฏิบัติ ข้อใดควรปฏิบัตินักเรียนข้อกวาดให้เหมือนเพื่อนจำเป็นไหม ไม่จำเป็นนะคะวาดให้เหมือนเพื่อนนะคะเราต้องวาดตามความคิดของเรานะคะข้อขอวาดให้ตรงกับความรู้สึก วาดให้ตรงกับความรู้สึกคือเรารู้สึกอย่างไรเราก็วาดอย่างนั้นนักเรียนเคยวาดไปแล้วนะครูก็สอนไปแล้วนะคะวาดให้ตรงกับความรู้สึก ข้อคอวาดให้เหมือนจริงทุกอย่างไม่จำเป็นนะคะ วาดไม่เหมือนก็ได้ข้องอวาดให้ดูไม่ออกว่าวาดอะไรแล้วจะวาดทำไมคะ วาดแล้วให้ดูไม่ออกนักเรียนต้องวาดให้เขาดูออกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่สุดที่ถูกที่สุดก็คือข้อขอไข่นะคะวาดให้ตรงกับความรู้สึกของนักเรียนนะคะ นักเรียนมีความสุขนักเรียนก็มีความรู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใสนักเรียนมีความเศร้านักเรียนก็ร้องไห้อะไรเงี้ยเศร้านะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ ภาพที่เห็นนี้ให้ความรู้สึกอย่างไร อันนี้เป็นก้อนเมฆนะคะก้อนเมฆมันทำไมอยู่มันล่องลอยอยู่บนท้องฟ้านะคะถ้าล่องลอยอยู่นี่นักเรียนก็คิดแล้วว่ามันลอยได้มันก็ต้องทำไมคะเบานะคะมันเบา มันไม่ได้ร้อนแรงหรือว่าห่อเหี่ยวหรือว่ามืดมนเลยนะคะมันเบาสบายนะคะ ข้อที่ถูกก็คือข้อกอไก่นะคะ เบาสบาย ก้อนเมฆลอยอยู่บนท้องฟ้าลอยไปลอยมาเพราะว่ามันเบานะคะ ถ้ามันหนักมันตกลงมาเป็นฝนแล้ว ต่อไปข้อห้า ข้อห้านักเรียนดูภาพนะคะภาพเป็นภาพอะไรบ้างเป็นภาพดอกไม้ เป็นภาพดอกไม้สีสดใสนะคะ มีใบสีเขียวมีดอกสีเหลืองสีแดงสีฟ้านะคะสีชมพู เขาบอกว่าคำ คำในข้อใดสอดคล้องกับภาพนี้ ก็สดชื่นขอร่วงโรยคอซึมเศร้างอม หม่นหมอง นะคะภาพนี้ให้ความรู้สึก เมื่อเราเห็นดอกดอกไม้ต้นไม้อะไรอย่างนี้เราต้องให้ความรู้สึกสดชื่นอยู่แล้วนะคะ ข้อที่ถูกก็คือสดชื่นนะคะ ถ้าโล่งโรยก็คือต้นไม้เหี่ยวเฉานะ ตาย ข้อหกค่ะ นักเรียนควรเลือกคำตอบคำไหนเพื่อให้ความสัมพันธ์กับภาพนี้ นักเรียนดูซิว่าภาพนี้เป็นอย่างไรเขาให้ความรู้สึกยังไงคะ ร้องไห้น้ำตาไหลน้ำตาร่วงเลย อย่างที่ครูบอกถ้าเศร้าก็ต้องน้ำตาร่วงแล้วนะถ้า สดชื่นหรือว่าส สบายใจสนุกสนานก็ต้องร่าเริงแจ่มใสนะคะ นักเรียนดูภาพของของน้องคนนี้ที่ว่าเขาน้ำตาไหล เขาเป็นไง เราต้องทำไมคะเราเห็นเขาร้องไห้เราสะใจไหม ดีใจจังเลยเออสะใจ ร้องไห้ หรือว่าจะปลอบใจเขาหรือว่าเราเห็นเขาแล้วเราสบายใจเขาร้องไห้เนี่ยเพื่อนร้องไห้สบายใจใช่ไหมคะ หรือว่าชื่นใจ นักเรียนต้องทำไมเขาคะ เมื่อเพื่อนร้องไห้นะคะเราต้อง ปลอบใจเขานะคะถามเขาว่าเป็นไงบ้างเป็นอะไรหรือ เออเงียบซะนะเออ อยากได้อะไรเราก็ถามเขานะคะปลอบใจเขานะคะให้เขาหยุดร้องนะคะ ข้อที่ถูกก็คือข้อขอไข่นะคะปลอบใจนะคะนักเรียนทันไหมคะนักเรียนกาตามเลยนะคะถ้านักเรียนทำแล้วนักเรียนก็กาข้อที่ถูกนะคะถ้าใครทำผิดนะคะ ต่อไปค่ะ เจ็ดนะคะ ในการวาดภาพสิ่งที่เห็นสิ่งสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นอันดับแรก อย่างเราจะวาดภาพ ต้นไม้อย่างเงี้ย เราจะเราจะเห็นสิ่งใดเป็นอันดับแรก เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากภาพวาดภาพต้นไม้เนี่ยเราต้องรู้จักการสังเกตนะคะรูปร่างรูปทรงพื้นผิวของเขาก่อน แล้วเราก็จำมาแล้วเราก็เอามาวาด เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเห็นเป็นอันดับแรกเราต้องสังเกตแล้วว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะโครงสร้างเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง นำมาวาดในกระดาษเพราะว่าให้สัมพันธ์กันนะคะ ก็ร่างภาพบนกระดาษ เราจะร่างได้ไงถ้าเราไม่สังเกตนะคะขอวาดให้สัมพันธ์กับสิ่งที่เห็น วาดให้สัมพันธ์กับสิ่งที่เห็นนะใช่แล้วถูกต้องเลยนะคะ คอสังเกตรูปร่างและสิ่งนั้นงอระบายสีให้สวยงามอันดับแรกคือเราต้องสังเกตก่อนนะคะสังเกตเสร็จแล้วเราก็ร่างภาพบนกระดาษนะคะเป็นอันดับสองอันดับสามก็คือวาดให้สัมพันธ์กับสิ่งที่เห็นนะคะ อันดับสี่ก็คือระบายสีเป็นอันดับสุดท้ายนะคะระบายสีให้สวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นข้อขอไข่นะคะข้อคอควายค่ะขอโทษที ข้อคอควายนะคะสังเกตรูปร่างของสิ่งนั้นนะคะเป็นอันดับแรก ต่อไปข้อแปดค่ะ สิ่งใดเป็นสิ่งที่จะต้องปรับปรุงนะคะ สิ่งใดเป็นสิ่งที่จะต้องปรับปรุง วาดเส้นให้คล่องใช้สีได้ดีภาพที่วาดสื่อความรู้สึกได้ดีไม่กล้าทดลองสิ่งใหม่ๆอันนี้เราต้องดูแลดูตัวเองว่า อะไรที่เราต้องปรับปรุง วาดภาพเราก็วาดได้ระบายสีเราระบายได้นะคะ สื่อก็ได้แต่ทีนี้เราไม่กล้าไง การที่เราไม่กล้าทดลองสิ่งใหม่ๆเนี่ย เราต้องปรับปรุงเรื่องนี้นะคะเราต้องกล้าทดลองสิ่งใหม่ๆนะคะ ข้อที่ถูกก็คือข้ององูนะคะไม่กล้าทดลองสิ่งใหม่ๆนักเรียนต้องปรับปรุงเรื่องนี้นะคะต้องกล้านะนะวาดไปเลยเสียก็เสียไปนะคะ ผิดก็วาดใหม่ผิดก็วาดใหม่นะคะ ต้องกล้าทำนะคะทำนี่ทำไปบ่อยๆนะทำหลายๆครั้งนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสีย ข้อเก้าค่ะ หากเพื่อนบอกว่านักเรียนวาดภาพไม่สวยนักเรียนโกรธไหมคะ นักเรียนโกรธเขาไหมถ้าเขาบอกวาดภาพไม่สวย เราต้อง นักเรียนจะทำยังไงกับเขา ถ้าเขาบอกเราวาดไม่สวย นักเรียนต้อง สังเกตข้อดีข้อด้อยในผลงานของตนเองนะคะถ้าเพื่อนบอกไม่สวยเอ๊ะอันไหนไม่สวยตรงไหนเหรอ ตรงไหนที่ไม่สวยบอกเราสิว่าไม่สวยเราจะต้องแก้ไขให้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตนะคะ เราอย่าไปโกรธเขานะคะหรือว่าจะไปวาดให้เหมือนเพื่อนไม่ได้นะคะหรือว่าเอ๊ะเธอบอกไม่สวยเฉยๆไม่สนใจไม่สวยก็อย่าสวย เรื่องของฉันไม่ใช่นะคะนักเรียนต้องสังเกตก่อนนะคะว่า ผลงานของเราเป็นอย่างไร เราก็มาพัฒนาตนเองนะแก้ไขข้อที่มันบกพร่องไปนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือ ข้อข้อนี้เฉลยผิดนะคะ ข้อนี้เฉลยผิดนะคะ เขาบอกว่าหากเพื่อนบอกว่านักเรียนวาดภาพไม่สวยนักเรียนควรทำอย่างไร ข้อนี้เขาเฉลยผิดนะคะไม่ใช่ว่าไปวาดให้เหมือนกับคนอื่นนะคะ ต้องสังเกตนะคะสังเกตข้อดีข้อด้อยของผลงานตนเองนะคะ ข้อที่ถูกก็คือข้อกอไก่นะคะข้อนี้ผิดนะคะเนี่ยที่เขากามาเนี่ยอันนี้ผิดนะคะ ข้อสิบค่ะ ข้อสิบการรู้จักข้อดีข้อด้อยของตนเองนะคะดีอย่างไร ดีอย่างไรเมื่อเราสังเกตว่าข้อดีข้อด้อยของเราเนี่ยเป็นอย่างไรเราก็รู้จัก พัฒนาปรับปรุงฝีมือของตนเองได้ง่ายนะคะ การที่เรารู้ว่าของเราเป็นอย่างไรนะคะ เรารู้จัก สังเกตผลงานของตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็มาพัฒนาปรับปรุงฝีมือของเราได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นที่ถูกก็คือข้อคอควายนะคะ วันนี้ครูก็ ให้นักเรียนดูแบบฝึกหัดเฉลยไปพร้อมครูไปเลยนะคะวันนี้เราก็มีแค่สิบข้อนะคะการบ้านไม่มีนะคะ ครูก็จบการนำเสนอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ